มอลลี่ มอลลี่ พอแล้วไปลูกปะ let's go home ปะกลับบ้านปะ ไปอาบน้ำก่อนเร็ว มาอาบน้ำก่อน ไปอาบน้ำก่อนแล้วกลับบ้านเร็ว เร็วเร็ว มอลลี่ เร็วเร็วไปอาบน้ำ มาทางนี้ มาทางนี้ลูก ไปอาบน้ำตรงโน้นมันสะอาดแล้วก็ถึงกลับบ้านได้ ถ้าไม่งั้นไม่ให้กลับบ้านนะ เร็วเร็ว เร็วเร็ว ไปอาบน้ำเร็ว มอลลี่ เร็วเร็ว มาทางนี้ มาทางนี้ ไม่เอา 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 มาทางนี้ก่อน มอลลี่ ไม่ ไม่เอาลูก มาอาบน้ำก่อน มอลลี่มาอาบน้ำก่อน ลงมาทางนี้ก่อน ลงมา ลงมาอาบน้ำตรงนี้ก่อนเร็ว มาอาบน้ำสะอาดก่อนแล้วค่อยกลับไป มา มาเร็วๆ มอลลี่ ไม่เอานะ ไม่อาบน้ำก่อน มาอาบน้ำสะอาดก่อนเร็วๆ มาทางนี้ มอลลี่ เร็วๆ นั่นไม่ได้กลับบ้านนะ มาเร็วๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยแม่มีขนมให้กินอยู่ มากินขนมเร็ว จะเอาปะขนมเนี่ย จะเอาไหมขนม ถ้าเอาขนมก็มาเนี่ย มาอาบน้ำก่อน มาเร็วๆ มอลลี่ come on หนมหนมเร็ว มาเอาหนมหนมหน่อยมา มอลลี่ หนมหนมเร็ว หนมหนม หนมหนมเร็ว หนมหนม ไหน มากินหนมหนมแล้ว นั่นแหละ กินหนมไหม อยากกินหนมไหม อยากกินหนมต้องอาบน้ำสะอาดก่อน ไปอาบน้ำสะอาดก่อน เดี๋ยวค่อยกลับ โอ้ย นั่นแหละ เก่งมากลูก เก่งมาก เดี๋ยวแม่ให้กิน กินไก่ กิน chicken ปิ้งไหมลูก กิน chicken ปิ้งเนาะ หนูจะกิน chicken ปิ้งหรือเปล่า มอลลี่เขาบอกเขาอยากกิน chicken ปิ้ง ฮะ อ๋อ มอลลี่ มาลูกมา เออ มาเร็วๆ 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 อืม เดี๋ยวแม่ให้กิน chicken ปิ้ง อืม โอ้ยอย่ามาโดนเนี่ย มา มาใกล้ตรงแม่ เออ อย่ามาใกล้ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ อ่ะ ขึ้นมาหาแม่นี่มา ขึ้นมากับแม่นี่มา เออ ขึ้นมาได้ไหม ขึ้นมาได้ไหมลูก ขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ไหม มา มา ขึ้นมา ขึ้นมาตามนะเอ้ยเนี่ย ขึ้นมาแล้ว อุ๊ ขึ้นได้ไหมลูก ขึ้นได้ไหม เก่งมากลูก มา มา ช้าๆนะ ช้าๆนะ ระวังตกนะลูกมา มาเร็วๆ ตามแม่มา เดี๋ยวแม่ให้กินนม เดี๋ยวแม่ให้กิน chicken ปิ้ง มาเร็วๆ ลูกแม่มา มอลีอย่าไปกัด มอลลี่มาเร็วเร็ว มอลลี่มาเร็ว มอลลี่มา อย่ากระโดดนะลูก มาเลย มาเลย come on come on easy yeah โอ้โอ้มอลลี่โอ้ โอ้ โอ้ โอ้ไม่เป็นไรลูก ไม่เป็นไร โอเค ไปไป ไป เดี๋ยวค่อยไปอาบน้ำสะอาด อีกรอบหนึ่งก็ได้ ไม่เป็นไรลูก ไม่เป็นไร มาโอ้ ไม่เป็นไรลูก ไม่เป็นไร อืม <laughs> อีมอลลี่ สกปรกเหมือนเดิม หนูสกปรกเหมือนเดิมเลยลูก โอ้ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวแม่ให้กิน chicken ปิ้งแล้วกัน เนาะ เดี๋ยวหนูได้กิน chicken ปิ้ง